เอาละครับคุณผู้ชมครับในรายการ Race Show ของเราในวันนี้เราอยู่ที่พรหมนิมิตนะฮะสกู๊ปจากร้านพรหมนิมิตครับวันนี้ผมมากับเจ้า RX-7 สีเหลืองนะฮะแม่คุณผู้ชมครับเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยยางเสื่อมไม่พอนะฮะล้อมีปัญหาอีกต่างหากนะครับวันนี้ก็เลยจะให้ทางคุณโต้งพรหมนิมิตจัดการให้ โดยการซ่อมล้อครับคุณผู้ชมมาใกล้ๆได้เลยนะฮะ จะเห็นนะครับว่าขอบล้อพวกนี้พวกรถแข่งเนี่ยจะมีการถอดยางบ่อยเปลี่ยนยางบ่อยบางทีเด็กใส่ยางถอดยางเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ขอบล้อเป็นรอยและมีปัญหาแบบนี้ และหลายคนบอกว่าพวกล้อ SSR หรือล้อสีฟอสแบบนี้สีทองไหมเนี่ยซ่อมไม่ได้นะฮะ ซ่อมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ของพรหมนิมิตอยู่แล้วนะครับเขาบอกทุกอย่างซ่อมได้เสียเหมือนเนี้ยบภายในไม่เกิน 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับยางใหม่ในวันนี้ด้วย ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในการซ่อมโรยสีแบบที่เขาบอกนะฮะเพียงล้อละ 800 บาทเท่านั้นเออโถราคาดีแบบนี้เดี๋ยววันนี้ไปจัดหนักกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวพบกับคุณโต้งว่าวิธีการทำอย่างไรครับ เอาละครับในที่สุดนะฮะก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับก็เนรมิตล้อนะครับขอบที่มีปัญหาเมื่อกี้ที่เป็นแบบสีทองไหมเนี่ยทำได้ภายในเวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับประมาณ3-4 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
แล้ววันนี้เนี่ยรัดยางใหม่ด้วยโอ้โหรับรองว่าขับขี่สบายใจกว่าเดิมแน่นอนพี่โต้งครับถ้าทำสมมติซ่อมล้อแบบนี้ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ประมาณ800-900 บาทต่อวงฮะ
ต่อวง 800-900 บาท
ครับ
นะฮะก็สามารถทำได้ก็รอเอารถมาเช้าได้เย็น
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
นะฮะก็ดูเนี้ยบคุณผู้ชมดูจากเมื่อกี้ที่เป็นรอยขรุขระอะไรมากมายนะฮะตอนนี้โล่งเลยเห็นไหมดูสิครับเหมือนล้อใหม่กิฟเลย
หายหมด ใช่ครับ
อันนี้คือรวมถ่วงล้อทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับเบ็ดเสร็จเลยครับอันนี้จัดครบเลย
เรียกว่าคุ้มจริงๆนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกหลายๆคนด้วยที่ ชอบให้ร้านซีซัวถอดยางเนี่ยให้มันระวังด้วยนะฮะเพราะว่างัดขอบทีเป็นรอย
ใช่ก็ต้องมานั่งซ่อมอีกน่าปวดหัวฮะ
เนาะ น่าปวดหัวมากนะฮะพี่โต้งฝากเบอร์ร้านไว้หน่อยครับ
ครับเบอร์ร้านนะฮะ 0816565333 02 222 6433 ฮะ8 โมงถึง 6 โมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ครับผม
นะฮะก็สามารถติดต่อพี่โต้งได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากพี่โต้งครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการเรสของเราครับ